เก่ามารีรัน รายได้น้อยแต่มีผู้ติดตามเพิ่มใช่ใช่ใช่จ้ะ ถ้าหาผู้ติดตามก็ทำแบบนี้เนี่ยพี่ว่า แต่ของปุ้ยช่วงนี้หาตังค์ก่อน ใกล้จะถึงแต่มันไม่ถึงสักทีนะปุ้ยจะไปหาตังค์ มาเปย์ตัวเองให้มันเต็มอยู่ตอนเนี้ย ใกล้แล้ว ช่วงนี้อะไรอะไรต่างๆมันก็เลย ติดขัดนะของปุ้ย ช่วงนี้อะไรต่างๆมันติดขัดไปหมดเลย รอให้มันผ่านช่วงนี้ไปได้ก่อนนะน่าจะโล่งขึ้นสบายขึ้น ทักทายนะคะทุกคนสวัสดีทั้งเก้าดวงตานะคะสวัสดีค่ะ อีก10 นาทีนะคะพี่ๆ พี่ส้มหวานลงคลิปหมอลำผู้ติดตามคืนเดียว300โอ้โหเนี่ยปุ้ยเห็นของพี่ยศภูเขียวนะพี่ตา นี่ข้างล่างปุ้ยเนี่ยข้างล่างพี่หวานเย็นหรือเปล่าที่เป็นแบบพี่ยศภูเขียว โอ้ปังมาก คนดู150คนน่ะตะกี้นะที่ปุ้ยดูน่ะ พี่ตาบอกว่าอ๋อ <laughs> โอ้ยเอ็นดูพี่ตา <laughs> พี่ตาอดทนหน่อยนะอีก7 นาทีไม่มีใครพิมพ์ ไม่มีใครพิมพ์ช่วยพี่ตาเลยอีก7 นาทีนะพี่ตา <laughs> โอ้ยเอ็นดูพี่สาวเดี๋ยวล่ะ พี่เพิ่งเห็นนะไฮเปเพิ่งลงไลฟ์ใช่ไหม ใช่ใช่ ไม่รู้ว่าใครขึ้นไลฟ์มานะปุ้ยก็ไปไม่ทันนะส่วนใหญ่ปุ้ยจะไปเปิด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 เอาไว้ย้อนหลัง แต่ไม่รู้ว่าใครขึ้นบ้างตอนเนี้ย ก็มีแต่คนที่เลื่อนเลื่อนเลื่อนดู ข้างล่าง พี่ๆน่าจะไม่ค่อยว่างกันเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงเนาะพี่ๆก็ขึ้นไลฟ์กัน พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะพี่เมเม น้องเมเมใช่ไหม <laughs> พี่เมเมวัสนา สวัสดีค่ะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีทักทายนะ พี่ตาแชร์ให้หรือเปล่านี่ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ เมเมสวัสดีค่ะ พี่ตาน้องเมเมสวัสดีจ้ะเดี๋ยวให้ประแจไปก่อนนะ ทักทายนะคะสวัสดีทักทายพี่ๆทุกบ้านเด้อ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะขอบคุณเจ็ดดวงตาที่อยู่ข้างบนเนาะตอนนี้พี่ตุ๊กพี่ๆน่าจะนอนไปแล้วนะ เดี๋ยวใกล้แล้วแหละนะทุกคนอีกนิดนึง อีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะใกล้จะลงละ เปล่านะคะโอเคพี่ตานะคะเปาเปา ทักทายนะคะคุณ เข้าออกได้ตามสบายนะคะเพราะว่าเก็บโคไปด้วยนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เก็บเลยนะคะตอนนี้ปุ้ยตัดไฮ